ฮัลโหล ฮัลโหล กลับมาพบกับ Elden Ring นะครับ ตอนที่ สิบสาม เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันเร็วๆกันเลย อันนี้ผมมาเจอเดินแมปแผนที่นะครับ แล้วก็มาเจอพิมพ์หลอม วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปสู้กับมันกัน ไอ้ ไอ้ เออ โอ้โห เฮ้ย ไอ้ตัวนี้กระทืบไวแล้วเนี่ย เออ นะ อืม หน่วยรบดาบจักร เฮ้ย ผมชอบ skill skill เนี้ย เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ ว่ามันใช้เท่าไหร่ คลัง item ถ้าเสียงผมแปลกไปไม่ต้องตกใจนะครับ ผมเพิ่งตื่นครับ <laughs> ตื่นแล้วก็มาเล่นเลย เอ่อ หน่วยรบดาบข้าง อันไหนวะ นี่ ใช้ฉลาด ยี่สิบเก้า ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับผมแล้วค่อนข้างเยอะ โอเค มันตรงนี้มาแล้ว แล้วก็สิ่งที่เราจะไปสำรวจต่อครับ ผมจะสำรวจทาง เอ่อ ตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้สองนะครับ นี่ แมปตรงนี้จริงๆเรายังไม่ได้มาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สิ่งที่เราต้องไปคือตรงนี้ สี่ แต่ว่าเดี๋ยวหาทางไปกันนะครับ เดี๋ยวไปหมู่บ้านสีเงินก่อน เราไปตามอันที่สี่ก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ข้างบน อาจจะต้องหาทางลงไปข้างล่างนะครับ มันมีทางตรงไหนให้เราลงบ้าง ผมจำได้ว่าก่อนที่เราจะมาตรงนี้มันมีทาง อ่า มีทางไปตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยว อ้าว เอ็น พี ซี เหรอ
Oh,
อ๋อ เจ้าเองหรือ
it's you. Well, what do you make of it?
เจ้ามอง สภาพน่าอดสูของหมู่บ้านนี้ว่าไงบ้าง
What's I witnessed a sight much the same.
สมัยยังเด็ก
In my infancy,
ข้าเคยคิดว่าทิวทัศน์แบบ
the oppression of the weak,
นี้ผู้อ่อนแอถูกย่ำยี ปล้น ชิงเข่นฆ่า
murder and a waking nightmare.
ฝันร้ายของโลกมนุษย์ อือหือ
But this time,
แม้แต่ตอนนี้
I'm a woman grown,
ข้าไม่ใช่เด็กน้อยใน วันนั้นแล้ว
and though the suffering cannot be undone,
แม้ว่าจะนานเพียงใดอย่างน้อยข้าก็ต้องชดใช้มัน
I can still justice to the oppressors.
ไอ้พวกผู้ ย่ำยี
Let the scars I carve remind them.
ข้าจะ สลักรอยแผลให้พวกมันรับรู้
I am Nepheli
ว่าข้าคือเนเฟลิฟรู้ผู้เป็นนักรบ
warrior. But this time, and though the suffering justice to let the scars
อ่ะหมด แล้ว
put and though the justice to let the scars I
ได้หรอก เดี๋ยวหลักเดิมนะครับ เพราะผมจำได้ว่ามันเคย มีทางขึ้นตรงนี้ เออ ย้อนกลับไปเจอบอส นี่ใช้ดาบ โอเค อ่ะ มาไม่มา อยู่บนสะพานมั้ง ไม่เป็นไร มาไว้ก่อน นี่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเจอกับตัวอะไร อุ๊ย อืม โอ้โห อืม ข้างบนก็มี ไม่เป็นไร ถ้าจะมาก็มาทีเดียวเลย ได้ฆ่าง่ายๆหน่อย อ้าว มาร์ค มาร์ค ตรงนี้ โอเค ลงข้างล่าง วิ่งไปไหนฮะวิ่งไปไหน โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อืม อืม แล้วก็ลงล่างตรงนี้ไป หืม ตื่นเนาะตื่นเนาะตื่นเนาะ ตื่นเนาะ ตรงนู้นมีตัว เดี๋ยวนะ แถวนี้มีพ่อค้าด้วยอ่ะ ผมอยาก ไปเจอพ่อค้าเขาหน่อย พ่อค้าตรงไหนวะ ข้างล่างนี้ปะ ไม่น่าใช่ เดี๋ยวยิงไอ้ตัวนั้นก่อน ปัก ปักอืม อืม อ่าไม่บินขึ้นด้วย ยิงฟรียิงฟรีอืม ยิงฟรี เอา อืมยิงกวางแล้วกัน เอ้ยยิงฟรีครับยิงฟรี ยิงฟรียิงฟรี ข้างล่าง ยิงฟรี โอเคถ้ายิงฟรีแบบนี้ เปลี่ยนลูกธนูแล้วกัน เลือดไหล เลือดกระชอกโอ้ อืม นี่เลือดกระชอกไง เลือดกระชอกเลือดกระชอก อันนี้วิธีการเล่นแบบอย่างง่ายนะ อืมไม่โดนหลบ แบบ ไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะครับ ยิงก่อน ช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์ นี่ ตายซะ โอเค ลง ปรื๊ด เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้น อืม น้องกวาง เออ ผมขอหาพ่อค้าก่อนนะว่าแถวนี้มีแบบมีของอะไรให้ซื้อบ้าง ปึ๊บ ผมว่าน่าจะขึ้นตรงนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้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  อืม อืม ตายซะ อ๋อ พ่อค้าน่าจะขึ้นตรงนี้ อันเดียวเลย ไป มีอะไรขายแล้วบ้าง มีลูกธนูขายไหม จะหมดแล้ว จะหมดแล้วลูกธนู นี่ไง มาอยู่ซะตรงนี้เลย
Ah, how nice.
จ้า ช่วยซื้ออยู่แล้ว ลูกดอกใหญ่ระเบิด ลูกดอกระเบิด อืม ตีเป็นไฟเนาะ แต่ต้องใช้กับ อ่า อันใหญ่ ธนูใหญ่ ซึ่งธนูใหญ่เรายังใส่ไม่ได้ ธนูใหญ่เราต้อง อ้าว ชำนาญสิบเก้านี่หว่า เอ่อ ทำไมชำนาญเราเพิ่มมาเป็นสิบเก้านะ ไม่เป็นไร ทีนี้ธนูพิษเราเหลือสามสิบสามดอก อ่า ใส่อันนี้ให้ครบเก้าสิบเก้าดอก แล้วก็
Ah, how nice.
ผมว่าผมน่าจะซื้อเป็นธนูระเบิดเนี่ยนะครับ ลูกดอกใหญ่ ได้สามสิบห้านี่ไง อืม แต่มันยิงแล้วมันเป็นระเบิดใช่ไหม มันก็ทำ มันก็ทำแบบวงกว้างได้ ลูกดอกบาริต้า อ่า ลูกดอกระเบิด อันนี้ก็น่าสน เพราะว่าผมใช้ เดี๋ยวนะ ผมขอลองซื้ออันนึงก่อน เพราะว่า เอ่อ ไม่ชัวร์ว่ามันใช้ยิงได้ไหม นี่อันนี้ อ่ะ ลองมาดูกันครับว่ายิงได้หรือเปล่า ปุ๊บ อ่ายิงได้ยิงได้ ต้มเฮ้ย อันนี้ดี
Ah, how nice.
ได้ช่วยซื้อเลย นี่หมดเลย เหมาหมด เหมาหมดไม่ต้องสืบ เออลูกดอกสักหน่อยก็ได้เก็บไว้ นั่นแหละ โอเคครับ เรามีอาวุธ อาวุธสงครามแล้วตอนนี้ นี่ อันนี้ใส่ได้ด้วยเหรอ แค่ไปเลยกันครับ ว่าข้างล่างเจออะไร ตรงนั้นมีบอสด้วยเหรอ เราวิ่งผ่านมาเหรอ ใช่เหรอ โอเคครับทุกคนเสียเวลามากพอละ ไปลุยบอสดีกว่า โอ้โห อืม เชี่ยอะไรเนี่ย งั้นต้องวิ่งออกก่อนนะครับ เรามาพลาดแบบ เรื่องแบบอืมพลาดแบบเรื่องง่ายๆ โถ มารุ่น โอเค โอ้ มุมกล้อง อ้าว ทำไมหยุดนิ่งล่ะ ถ้าหยุดนิ่งแบบนี้ ยิงฟรีนะ ยิงฟรีนะ ทุกคนครับ บอสบักฮะ ตอนนี้ อ้าว โอ้โห ไม่บักแล้ว อืม อ่า กดผิดอีกแล้วกู เดี๋ยวนะ ผมต้องใช้ดาบนี้ ปึ๊บ อืม หนึ่ง โอ้โห ลบ โอเค ปึ๊บ อ่า อ้าตาย ตาย กูตาย กูตาย เออ อืม มันจะยากก็ยากเหมือนกันนะ ก็ อืม ไม่เป็นไร ไม่ใช้มันละ ครับ หนึ่ง สอง อ่ะ มันนั่นแล้ว สอง สาม โอเค เราเรียกโครงกระดูก พี่กระดูกแล้วนะครับ โอ้ เอ้ย อันนี้มันแรงอ่ะ แรงกว่า แรงกว่าจริงด้วย เอ้ย ลาก อืม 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 เอ้ย รู้วิธีชนะแล้วเว้ย อืม อ่า มา มากู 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 อืม อืม เฮ้ย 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 มันล้ม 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 ฟัน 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 อืม นี่ครับยุทธหัตถ์มาครับ ยุทธหัตถ์มา อือหือ โอ้โห อ่ามามามา ขี่ม้าสู้นี่แหละ ป๊อก อือ อือเออเอออย่าอย่าเข้าไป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  อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อือ โอ้ม้ากู อืมอืมอืม โอ้กดผิด ใช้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  เรียกม้ามา โอ้โหม้ามาล้มอีกแล้ว ตีแรงจังอะตีม้ากูแรงจังอะ เออ กอบแตกแคป กอบแตกกับม้า ดื่มก่อนดื่มก่อน ดื่มดื่ม ดื่มนี้ด้วย โอเค หนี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 อืม อ่า อืมหนีหนีหนีอืมโอ้ ฮึบ อ่ะโอ้นิดเดียวเองเนี่ย อ่า นิดเดียวเอง จะตายอยู่แล้วทุกคนครับผมได้วิธีสู้แล้วครับ นี่ผมจะขี่หลังม้าสู้นะ แต่แบบ เอ้ย เพิ่งรู้ว่ามันแรงขนาดนี้เนี่ย ดาบใหญ่แบบแรงมากเลย แต่ถ้าผมไม่ขี่ม้าแล้วก็แบบ ผมลงมาฟันเองอะ มันจะแรงกว่านี้ไหม ปึ๊บ โอเค ลงสิลงลงม้าสิเออไม่ลงม้าวะ ลบอืม เฮ้ยได้อยู่ เก้าร้อยเนี่ย ลงมาสู้เลยดีกว่า อือหือ อ่า โอ้ย เพราะว่าเราถือสองมือใช่ปะ มันค่าละห้าร้อยอ่ะก็เลยแบบเออ พอตีสองทีก็เก้าร้อย ลบอืม เล่นอะไรของกูเนี่ยอืม โอ้ตีวืดตลอดเลยครับ หลบอืม หลบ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  อืมกินยาไม่ทัน โอเคได้อยู่ พยายามเข้ามาชิดนะครับมันจะได้ไม่วิ่ง อืม ลบให้หน่อยสิลบให้หน่อยสิไม่ลบเลยนะ เออ ลบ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 อืม หลบไม่ทัน เออ ได้อยู่ได้อยู่ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งอู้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  ลบ เอ้ย มันกดไม่ไปทำไมมันกดไม่ไปวะ เฮ้ย รู้ว่าต้องหลบแต่แบบ กดกดไม่โดดอะไรวะ สองรอบแล้วนะ จะปาคีย์บอร์ดทิ้งแล้วนะ โอเค สอง อ่าอืม เฮ้ย อีกแล้ว เนี่ย คีย์บอร์ดอะ โอ้โห หรือว่าพอเราใช้ดาบใหญ่แบบ mobility มันเลยไม่คล่องตัววะ โดด โดด เนี่ยอีกแล้วอะ โอ้ โดด เออ อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ ล้มล้มล้มให้กูหน่อยสิ ล้มให้กูหน่อย อืมได้อยู่ได้อยู่ แลกกันไปเลยอีกไม่กี่ทีเนี่ย อือ อือ อีกทีเดียวเนี่ย ทีเดียว ไอ้สัตว์ไอ้อีกทีเดียวเนี่ยเออเออมันได้อย่างนี้ดิเออ เฮ้ย กูละเชื่อเลย คางอสูรดารา กูละเชื่อเลยกูละเชื่อเลย เฮ้ย พลังเวท ใช้ความฉลาดยี่สิบ ทักษะสายฟ้าแรงโน้มถ่วง ใช้ทิ่มทะลุเฮ้ย ไม่งั้นผมต้องอาฉลาดให้ยี่สิบป่ะเนี่ยเพื่อใช้อาวุธเนี้ย คางอสูรดวงดารา โอเคครับทุกคน คลิปนี้ปิดจบด้วยการล้างแค้นบอสตัวนี้ครับ ก็ พอเราได้ดาบใหญ่ผมเออดาบใหญ่แม่งตี แบบตีแรงมากเลยอะ ถ้าตีแบบตีโดนสองทีดอกละพันแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมควรที่จะ เปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่คือแบบ จังหวะที่ว่าเออตีไปแล้วอะแบบมันไม่กดโดดอะ เนี่ย ผมว่าผมไม่ได้พลาดนะคือแบบผมรู้ว่าผมสมควรโดดแต่แบบ กดกดไม่ไปอ่ะ เออผมว่าผมควรที่จะเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่สักทีหนึ่ง ไม่งั้นผมว่า ผมมีหัวร้อนทุบคีย์บอร์ดแน่เลยถ้าแบบสู้บอสยากกว่านี้แล้วแบบมันโดดไม่ไปผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะ คีย์บอร์ดหรือเป็นเพราะว่าผมถือดาบใหญ่นะ แต่ผมจะคิดว่าผมถือดาบใหญ่ มันก็เลยแบบ เออ mobility โดดมันมันยาก ยากนิดนึง แบบมันไม่ทันอะโดดไม่ทัน ก็ โอเคไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ โดยการล้างแค้น บอส ไปแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ